ดีครับ
เขาให้เป็นผู้ใหญ่บ้านจนอายุเท่าไหร่คะ
น้อง ดีคนตำบลมัน
เดี๋ยวให้พวกกาชาดไปก็ได้ค่ะ
ไม่เขาไปยังไม่ได้นัด
เอาเหรอ
สวัสดีครับ
อายุ 85 ปี
เราอยู่คนเดียวครับนี่
อยู่คนเดียว
ดีจ้ะ ใช่ เอา
แกนี่มันก็วาน
ปนั้นแล้ว แต่ ว่ายังคิดถึงบ้านหลังมันคือเดี๋ยวนี้พอต้มแล้วไม่แลทางน้ำเด้อมันปัญหา ซึ่งนี่โลไปอยู่ในหมดครับ อ๋อนี่
อ๋อ60ยังมีคนมาจีบเลยใช่ไหมอ๋อ
เจอคนมาจีบเลย แล้วไม่มีใครมานอนเป็นเพื่อนมั้งเหรอครับ
นี่กับกุ้งกันไม่เลย
สวัสดีครับ มีนกแล้วเดี๋ยวนะ
หวาน แล้วก็เป็น
ต้องบ้านทำกี่คนรู้
สองคนเลยครับ
อยู่ต่างช่องเลย นี่ทางกาชาก็มาช่วยนะลอมบ้าน
แล้วลูกอีกคนผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
นี่คนยิงผู้ชาย
มีมั่งบางครั้ง
อ๋อ
คือผมเลยปิดประตูไอ้ช่องกลางไม่ดี
อ๋ออนุก็
ไหล
ไม่ถึงไหนมีแถวนี้นะ
ค่ะในไปเจียม
โอ้นี่ แล้วนี่มัน
ก็ยังอยู่ตรงนู้นครับผม
ไปแล้ว
ไป
แล้วแต่อยู่บ้านไปแล้ว เดี๋ยวนี้ของ
ไอ้นี่ก็ผี
วันนี้เราก็
อ๋อค่ะ ค่ะ เป็นการมามอบบ้านกาชาดแห่งความสุขนะคะ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ คือจริงๆเราตั้งใจที่จะ มาปรับปรุงหรือว่าสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านให้กับกลุ่มผู้เปราะบางนะคะ โดยเฉพาะคนแก่คนพิการนะคะ แล้วก็หรืออาจจะมีคนป่วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยของสงขลาเขาก็มี กองทุนฟื้นฟูคนพิการนะคะ แต่ว่าพอดีหลายรายที่ขอเข้าไปในกองทุน ของคนพิการแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะมีหลายเคสที่ไม่ผ่านการพิจารณา แต่ว่าเราได้ปรึกษากับทางอำเภอแล้วว่ามีความยากลำบาก ตรงนี้เราก็เลยคิดว่ากาชาดช่วยได้ ก็เลยอยากจะช่วยให้จบในสถานการณ์ของปีนี้ค่ะ เราก็เพิ่งได้เรื่องมาได้สักประมาณ 2 เดือน แต่เราก็เลยขอความร่วมมือจากอำเภอที่คิดว่ามีบ้านที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงนะคะ เช่นบ้านของคุณยายอ้อมหลังเนี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเพราะฉะนั้นเราเร่งทำอันนี้ต้องขอบคุณทางพื้นที่มากทั้งอำเภอแล้วก็ การ ส่วนการปกครองท้องถิ่นนะคะที่ได้ช่วยเราเร่งแล้วก็อันนี้เป็นค่าก่อสร้างเนี่ยไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นลงแรงแล้วก็ช่วยกันเรากาชาดก็สนับสนุนเงินงบประมาณมาค่ะเพื่อว่าให้พี่น้องประชาชนกลุ่มผู้เปราะบางได้อยู่อาศัยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เราทำใน ประมาณ 4-5 อำเภอนะคะ ทั้งหมด 15 หลัง แต่ตอนนี้มีขอเข้ามาเพิ่มอีก 2 หลัง ซึ่งคิดว่าถ้าทันในปีงบประมาณนี้เราก็จะรีบจัดทำให้ค่ะ
เอาผมตากแดด โอ้มีหน้าต่างตรงนั้นไม่เลยทำไร